วปส.อาสา ย่อมาจากนักวิเคราะห์และที่ปรึกษาอาสา วปส.อาสา เป็นภาคีสำคัญที่ขับเคลื่อนโครงการ Wellness CNB Award มุ่งสู่วิสัยทัศน์นำประเทศไทยสู่การเป็นเมืองหลวง Wellness โลก วปส.อาสา มาจากนักศึกษาหลักสูตรผู้นำการประกอบการ Wellness เพื่อการสร้างชาติ นสช. Wellness ในแต่ละรุ่นที่อาสาตัวอุทิศเวลา ความสามารถเพื่อสนับสนุนการสร้าง Wellness ให้องค์กรที่เข้าร่วมโครงการ นักวิเคราะห์และที่ปรึกษาอาสาทำหน้าที่เป็นผู้แทนของโครงการ Wellness CNB เชื่อมประสานกับองค์กรที่ร่วมโครงการ ผ่านการให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา ให้การสนับสนุน ให้กำลังใจ เป็นเพื่อนคู่คิด แลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์ เป็นเพื่อนร่วมเดินทางไปกับองค์กรที่เข้าร่วมโครงการ Wellness CNB จนสู่จุดหมายการเป็นองค์กรที่มีสุขภาพดี ตามแนวปฏิบัติ 9 ด้าน วปส.อาสา จัดเวลาเข้าเยี่ยมเยียนองค์กรที่ร่วมโครงการ Wellness CNB ณ สำนักงานประมาณ 2-3 ครั้งตลอดโครงการ และพบปะกับผู้แทนองค์กรผ่านช่องทางออนไลน์ อย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง ตลอดระยะเวลาโครงการ เพื่อวปส.อาสา ได้มีโอกาสให้คำแนะนำสนับสนุนองค์กรอย่างใกล้ชิด